สวัสดีค่ะหยก 15หยกหยกค่ะ วันนี้นะคะหยกก็จะมาเปิดเรซูเม่และก็ portfolio นะสำหรับเด็กฝึกงานสายนิเทศ ต้องบอกก่อนว่าหยกเรียนเอกการสื่อสารมวลชนนะคะ สาขานิเทศศาสตร์ สามารถสมัครบริษัทที่เป็นการผลิตสื่อผลิตคอนเทนต์ ไม่ว่าจะเป็นค่ายหนัง ค่ายเพลงทำรายการละคร ซีรีส์โฆษณา production house หรือว่าเพจออนไลน์ต่างๆ ซึ่งเรซูเม่แล้วก็ portfolio ที่จะเอามาให้ดูในวันนี้นะคะ ก็เป็นของหยกจริงๆ ที่หยกทำเอาไว้ที่จะไปยื่นฝึกงานเมื่อปีที่แล้วนะ ถ้าอันไหนที่เป็นข้อดีอยากเอาไปใช้ก็เอาไปได้เลย ส่วนอันไหนที่มันไม่ดีเป็นข้อบกพร่องก็ดูเอาไว้เป็นตัวอย่างแล้วก็อย่าลืมเอาไปแก้ไขด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย เย่อันนี้ก็เป็นเรซูเม่ของหยกนะคะที่ใช้งานจริงๆเลย ซึ่งเรซูเม่อันนี้นะคะหยกเอาแบบฟอร์มมาจากตอนที่เรียนภาษาอังกฤษนะตอนปี 3 นะคะ ก็คืออาจารย์เขาเนี่ยจะสอนวิธีการทำเรซูเม่ทำ CV เพื่อที่จะเอาไปสมัครฝึกงานหรือว่าสมัครงานจริงๆนะหยกก็เอาอันนั้นมาใช้นะคะ แอปที่ทำเนี่ยหยกทำใน Canva นะ ซึ่งเหมาะมากๆสำหรับคนที่แบบต้องการงานไวอาจจะไม่เก่งเรื่องการวางดีไซน์วาง layout อะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือที่เว็บ Canva เนี่ยจะมีแบบฟอร์มมาให้เลย แค่เราแบบเลือกรูปแบบแล้วก็หยิบใส่หยิบใส่ ส่วนใครที่อยาก advance นะคะ ก็อาจจะทำใน Photoshop หรือว่า Illustrator ก็ได้เหมือนกันนะ ซึ่งอันนี้หยกก็ต้องการความไวนะคะหยกก็เลยทำที่ Canva นะ ข้างซ้ายบนนะคะหยกใส่รูปนะ ซึ่งอันนี้เราไปฝึกงานนะคะหยกก็อยากจะให้ทุกคนใช้รูปที่มันดูเรียบร้อย อาจจะเป็นชุดนักศึกษาแบบหยกก็ได้นะคะ มันจะได้ดูแบบเรามาในฐานะมหาลัยนะ ต้องการมาฝึกงานกับบริษัทของคุณอะไรอย่างนี้ ข้อแนะนำของหยกก็คือเลือกรูปที่แบบเห็นหน้าเราชัดเจน ไม่ใส่หมวก ไม่ใส่แว่นอะไรอย่างนี้นะคะ ต่อไป contact ก็จะมีที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ และก็อีเมลนะคะ Strength จุดแข็งนะคะหยกก็จะเขียน soft skill 5 อันเนาะหยกเขียนว่ามีมนุษยสัมพันธ์ดี มีความสามารถในการปรับตัว เรียนรู้เร็ว มีความอดทน และมีความมุ่งมั่นในการทำงาน ซึ่ง soft skill เหล่านี้ค่ะ เราสามารถ search ในอินเทอร์เน็ตก็ได้นะ เลือกอันที่แบบเหมาะสมกับตัวเราเนาะที่คิดว่าเป็นตัวของตัวเรานะคะ ก็เลือกมาสัก 5 อัน แล้วก็เขียนแบบหยกก็ได้ หรือว่าถ้ามี skill มากกว่า 5 อันนะ ก็อาจจะเลือกอันที่มันเหมาะสมกับตำแหน่งมากที่สุดนะมาใส่นะคะ interest ความสนใจนะคะหยกก็เขียนสนใจเกี่ยวกับละคร ซีรีส์ภาพยนตร์ กิจกรรมยามว่างจึงมักดูละคร ซีรีส์ภาพยนตร์ รวมถึงช่วยออกกองถ่ายทำในงานของเพื่อนหรือของรุ่นพี่อีกด้วย อันนี้หยกก็จะเขียนความสนใจที่เกี่ยวกับบริษัท หรือว่าตำแหน่งงานที่เราจะไปทำเนาะซึ่งอันนี้หยกก็ชอบดูละครภาพยนตร์ซีรีส์อันนี้จริง ๆ ก็เขียนใส่ลงไป หรือใครมีกิจกรรมอื่น ๆ ที่เหมาะกับตำแหน่งก็สามารถใส่ลงไปได้เลยนะ อย่างเช่น ตอนนี้หยกทำ YouTube อะไรอย่างเงี้ยหยกก็อาจจะใส่ลงไปก็ได้นะ แต่ว่าอันนี้ของปีที่แล้วหยกก็คือยังไม่ได้ทำ YouTube ก็ยังไม่ได้ใส่ลงไปเนาะหรือว่าใครที่แบบรับจ้างถ่ายภาพ ตัดต่อ ทำกราฟิก motion graphic เกลี่ยสีอะไรอย่างนี้ก็สามารถเขียนลงไปได้เลยนะ skill นะคะหยกก็เขียนเป็นหลอดทดลองด้วย ซึ่งจริงๆ แล้วหลอดทดลองอาจจะดูยากแล้วก็วัดยากนะ ถ้าจะให้แนะนำนะคะ ก็เขียนไปเลยว่าแบบทำได้ประมาณไหนเนาะ แต่หยกก็มีเขียนกำกับด้วยนะคะ ว่าแบบ Photoshop ดี Illustrator ดี Adobe Premiere Pro ดีมาก After Effects ดี ซึ่งถ้าใครจะไปสมัครตำแหน่งตัดต่ออะไรเงี้ยอาจจะเอา Premiere Pro ขึ้นมาไว้ข้างบนนะ แล้วก็อาจจะเขียนกำกับไปด้วยว่าเราตัดได้ถึงประมาณไหน หรือว่าถ้าใครทำเอฟเฟกนะ ก็อาจจะเอา Illustrator หรือว่า After Effects ขึ้นมาไว้ก็ได้นะ แล้วก็อย่าลืมเขียนรายละเอียด skill ของเราด้วยนะ แล้วก็ข้างล่างหยกก็มี Facebook นะ แล้วก็ IG ซึ่งจริงๆหยกคิดว่า IG นี้ก็ไม่ต้องก็ได้นะ มันแบบอาจจะดูเป็นส่วนตัวเกินไป ก็อาจจะให้ Facebook อย่างเดียว หรือว่าอาจจะให้ Line ก็ได้นะ มาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ด้านขวาก็เป็นชื่อหยกตัวใหญ่เลย ก็เหมือนเราเป็นแบรนด์แบรนด์หนึ่งเนาะ ก็เขียนไปเลยชื่อเรา แล้วก็เขียนกำกับเป็น resume education background นะ หรือว่าประวัติการศึกษานะคะหยกก็จะไล่จากปัจจุบันเนาะไปอดีตนะคะ ก็เป็น 2017 ปัจจุบัน ชั้นปีที่ 3 เอกสื่อสารมวลชน สาขานิเทศศาสตร์ คณะเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร มหาวิทยาลัยศิลปากร เกรดเฉลี่ยนะ อันนี้จะเขียนหรือว่าไม่เขียนก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นโรงเรียนตอนมัธยมนะ Goal หรือ Attitude นะ ก็จะแสดงเป้าหมายหรือว่าทัศนคติของเราหยกก็เขียนว่าต้องการฝึกงานในตำแหน่ง Assistant Director หรือว่าผู้ช่วยผู้กำกับนะ เนื่องจากอยากเรียนรู้การทำงาน ช่วยเหลือองค์กร และพัฒนาศักยภาพของตนเอง ในการคิดเพื่อเล่าเรื่อง และควบคุมทิศทางของกองถ่าย ให้เป็นไปตามจุดมุ่งหมายกับผู้มีประสบการณ์จริง อันนี้หยกก็เขียนระบุตำแหน่งของตนเองไปเลยนะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆไปสมัครหลายบริษัทหลายตำแหน่งก็อย่าลืมเปลี่ยนตรงนี้กันด้วยนะคะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าประโยคที่หยกเขียนนะคะ จะแบ่งออกเป็น 4 ตอน แบบว่าอันแรกนะคะหยกก็จะเขียนบอกว่าต้องการฝึกในตำแหน่งอะไร 2 เนื่องจากอะไร ก็เขียนไปนะคะหยกก็ยกตัวอย่างมา 3 อันเนาะ3 ก็คือเพื่ออะไรหยกก็เอาคุณสมบัตินะคะของตำแหน่งงานผู้ช่วยผู้กำกับเนี่ยมาใส่ด้วยนะ แล้วก็อันที่ 4 นะคะ กับผู้มีประสบการณ์จริง ก็คือเราอยากไปฝึกงานกับเขาต้องการที่จะไปแบบศึกษาหาความรู้เนาะก็เลยเขียนไปด้วยนะคะ work experience ก็เป็นประสบการณ์ในการทำงานนะ อันนี้เราเป็นนักศึกษาอยู่ก็อาจจะยังไม่มีประสบการณ์ในการทำงานจริง ก็อาจจะใช้เป็นประสบการณ์ในการทำงานจากรายวิชาในมหาลัยนะคะ อันนี้หยกก็จะมีpattern ในการเขียนนะคะ ในแต่ละอันก็จะมีเขียนคล้ายๆกัน เช่นบรรทัดแรกก็จะเป็นพวกตำแหน่งที่เราทำ อันที่ 2 ก็จะเป็นประเภทงานที่เราทำแล้วก็ชื่อผลงานนะ อันที่ 3 ก็เขียนกำกับไปด้วยว่าอยู่ในรายวิชาอะไรนะคะ อย่างอันนี้นะคะหยกก็เขียนตำแหน่ง Director Camera และก็ Editor นะ ประเภทก็จะเป็น short film นะคะ ผสมกับ Music Video เรื่องเต้นสถานรัก ในรายวิชา Television Production นะ แล้วก็นอกจากผลงานในมหาวิทยาลัยนะคะหยกก็ยังเคยเป็น staff งานอีเวนต์ต่างๆ เช่น เป็น staff งานทิ้ง Day ทิ้งอย่างไรให้เป็นประโยชน์นะ อันนี้ก็เป็นทั้งหมดของเรซูเม่นะคะ โดยภาพรวมหยกก็จะใส่สีให้มันดูกลางๆ ไม่ได้ฉูดฉาดจนเกินไปนะ ซึ่งถ้าใครอยากจะทำให้มันพิเศษกว่านี้ ก็อาจจะเอาสีขององค์กร สีของเพจนะคะ มาใส่ไปก็ได้นะ เผื่อว่าพี่ HR หรือว่าพี่ที่บริษัทนะคะ มาเห็นก็อาจจะเอ็นดูเรา เห็นว่าเราตั้งใจอยากจะเข้าไปทำงานในองค์กรของเขาจริง ๆนะคะ ก็อาจจะเลือกเราให้ไปสัมภาษณ์ หรือว่าเลือกเราให้เข้าฝึกงานได้เลยก็ได้นะ ต่อไปเป็น portfolio ของหยกนะคะ หยกก็ทำมาจาก Canva เหมือนเดิมนะ คอนเซปต์เป็นแบบนิตยสารนะคะ ก็คือรูปที่ใช้ในเซตนี้นะคะ ก็จะเป็นรูปที่มาจากการถ่ายในรายวิชาการถ่ายภาพแฟชั่น ซึ่งอาจารย์จะให้เราถ่ายภาพเพื่อนให้เป็นแบบเซตแฟชั่นอะไรอย่างนี้ หยกก็เอารูปจากตรงนั้นนะคะมาใช้ มันก็เลยจะเป็นธีมเดียวกันหมดเลย นี่ก็เป็น portfolio นะ 22 work experience นะคะ ก็เป็นชื่อเราแล้วก็เป็นชื่อมหาลัย หน้าที่ 2 นะคะหยกก็ทำให้มันเป็นเหมือนสารบัญ แต่ว่าเป็นพวกประวัติของเรา ก็มีชื่อ ชื่อเล่น วันเดือนปีเกิด สัญชาติ เชื้อชาติ ศาสนา ที่อยู่ แล้วก็ประวัติการศึกษานะคะ อันนี้ก็เหมือนกับในเรซูเม่เลยนะ แล้วก็ contact นะคะ มีเบอร์โทร อีเมล Facebook IG อันที่ 3 เหมือนเป็นปกรองเนาะ ก็เขียน work experience อันนี้หยกก็เอาหัวมาเป็น production เลยนะ การจัดวางก็อาจจะยังดูไม่สวยเท่าไหร่ น้องๆที่มาเห็นก็เอาไปพัฒนาต่อให้มันสวยกว่านี้ได้นะคะ แล้วก็แต่ละอันเนี่ยหยกก็จะมีการเขียนที่เป็น pattern เหมือนๆกัน อันแรกก็จะเป็นตัวหนาเนาะ แล้วก็จะเป็นชื่อผลงานนะคะ บรรทัดที่ 2 ก็จะเป็นตำแหน่ง บรรทัดที่ 3 ก็จะอธิบายว่างานนี้มาจากรายวิชาอะไร อาจารย์ให้โจทย์ว่าอะไร เรามีความคิดยังไงทำออกมายังไงอะไรประมาณนี้นะ อย่างอันนี้นะคะ ใจรักสุชาติวรางกูล เป็น unofficial เนาะ music video นะคะ ตำแหน่ง Director Camera และก็ Editor งานชิ้นนี้เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาการตัดต่อรายการโทรทัศน์ โดยมีโจทย์จากอาจารย์ให้จัดทำมิวสิกวิดีโอ โดยที่จะต้องมีนกบินและก็นาฬิกาอยู่ในนั้น งานชิ้นนี้ได้รับผลตอบรับดีมาก เนื่องจากมียอดการเข้าชมใน YouTube มากถึง 57,000 กว่าครั้ง ก็คือในเอกของหยกนะคะ จะมีchannel เป็นของตัวเอง ที่จะลงผลงานต่างๆนะคะ ที่เรียนมาก็จะอยู่ใน channel นี้ แล้วก็เพลงเพลงนี้นะคะหยกก็ลงอยู่ใน channel แล้วก็ตอนนี้มียอดประมาณเกือบ 200,000 แล้วนะ ก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะคะ portfolio หยกนะคะ ก็เรียงตามไทม์ไลน์เวลานะ อันไหนถ่ายก่อนก็ขึ้นมาก่อน ซึ่งอันนี้หยกก็ไม่ค่อยแนะนำนะคะ อยากจะเอาผลงานที่โดดเด่นของเราขึ้นมาโชว์ก่อน หรือว่าอันไหนที่มันเป็น skill ที่มันตรงกับตำแหน่งนะ ก็อาจจะเอาขึ้นมาก่อนนะคะ เช่นถ้าใครสมัครตัดต่อก็อาจจะเอาผลงานที่เป็นการตัดต่อของเราขึ้นมานะ อันนี้ตอนในที่เรียนก็ได้ทำหลากหลายเลยนะคะหยกก็เอามาใส่แบบคละๆกันไปเนาะ ก็อันแรกก็จะเป็นให้ทำ ad ให้ทำ MV อันนี้ก็จะเป็น MV 2 ตัวนะคะ เป็นภาคต่อทำรายการนี่ก็รายการ อันนี้ก็มีให้ทำเหมือนเป็นโจทย์ให้ทำคล้ายๆกับคนอวดผีนะคะ แล้วก็มีละคร นี่ก็เป็นหนังสั้น มีสารคดี แล้วก็นี่เต้นสถานรัก อันนี้ก็คือชอบมากๆเลยนะ สามารถไปดูได้ที่ช่องนี้นะคะ production หมดแล้วก็จะเป็นงานที่ทำนอกเหนือจากงานในรายวิชานะคะ ถ้าใครแบบทำ YouTube ก็อาจจะมาใส่ มีพอร์ตจากการรับจ้างทำอย่างอื่นก็อาจจะเอามาใส่ได้นะ อันนี้ก็จะเป็น skill นะ ก็จะเป็นผลงานที่ทำจากการเรียนนั่นแหละเนาะ ก็มี Photoshop Illustrator ซึ่งอันนี้หยกก็จำไม่ได้แล้วแหละว่าทำยังไง แล้วก็มี Premiere Pro ที่เป็นตัด แล้วก็ After Effects นะคะ แต่ว่าหยกแนะนำนะ ถ้าใครที่สมัครพวกตัดต่อกราฟิกอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะทำเป็น portfolio ที่เป็นเว็บไซต์ที่สามารถคลิกเข้าไปดูผลงานได้เลย อันนั้นก็จะสะดวกกว่านะคะ แล้วก็มี volunteer จิตอาสาเนาะ อันนี้ใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วก็อันสุดท้ายนะคะจะเป็นรูปรวมเนาะบรรยากาศการทำงานของเรา ซึ่งตอนที่เราออกกองไปถ่ายหรือว่าทำงานอะไรเนี่ยก็เก็บรูปถ่ายรูปเอามาให้เยอะๆนะคะ จะได้มาเป็นผลงานในพอร์ตเนาะ บางทีถ้าเราทำงานยุ่งๆเนี่ยก็อาจจะฝากเพื่อนถ่ายก็ได้นะคะ นี่นะคะก็มีอันนี้เพื่อนก็ถ่ายให้นะ แบบกำลังตั้งใจทำงานอันที่จริงก็คือบ่นร้อน มีรูปรวมมีถ่าย how to ทิ้ง นี่มีปรึกษางานกับเพื่อนนะคะ มีรูปรวมกับนักแสดง มีแบบเคยเป็น art di อะไรอย่างนี้ มีเป็นตากล้อง แล้วก็อันสุดท้ายนะคะ ก็เป็นปกหลังเนาะ เพราะว่าเราทำเป็นเหมือนนิตยสารนะคะ แล้วก็มีเขียน thank you เราจะรอคำตอบจากคุณนะ อะไรอย่างนี้นะคะ เย้ ก็จบกันไปแล้วนะคะกับการเปิดเรซูเม่และก็ portfolio ของหยกนะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆที่กำลังจะไปฝึกงานนะคะ และถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หยกด้วยนะ แล้วก็ฝากซีรีส์ฝึกงงฝึกงานไว้ด้วยนะคะ หยกมีอะไรที่อยากจะมาแชร์มาบอกเล่าประสบการณ์ให้ทุกคนฟังนะ และวันนี้ก็ต้องไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ